สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับ word form กันนะคะ คือเรารู้ไปแล้วนะคะว่าคำแต่ละชนิดเนี่ยนะคะ มันจะมีตัว suffix ที่มาเติมท้ายเนี่ยมีลักษณะยังไงบ้างนะคะ ทีนี้ลองมาดูซิมาทดสอบกันดูนะคะว่าเราจะแยกได้มากน้อยแค่ไหนนะคะคำที่จะปรากฏต่อไปนี้เนี่ยนะคะ มันจะมีประเภทเป็น noun นะคะ มีเป็น verb แล้วก็มีเป็น adverb นะคะ แล้วก็ adjective นะคะ ก็คือมี สี่ รูปแบบนี้นะคะ มี noun มี verb มี adverb adjective นะคะ มีทั้งหมด สิบสอง คำนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คำแรกนะคะคำว่า information information คำนี้เป็นคำชนิดไหนคะ เป็น noun เป็น verb เป็น adverb หรือว่าเป็น adjective มันมีข้อสังเกตคือตัว T I O N นะคะ tion เนี่ยนะคะ ก็คือเพราะฉะนั้นนะคะ แสดงว่าเป็น noun นะคะ information นะคะ เป็นคำนามนะคะ แปลว่าข้อมูลนะคะ คำที่สองคือ happiness นะคะ happiness นะคะ เป็นคำชนิดไหนคะ noun verb adverb หรือ adjective คะ เป็นมีคำว่า ness นะคะ N E S S ness นะคะ ก็คือเป็น noun นะคะ แปลว่าความสุขนะคะอ่านะคะ ถ้าเกิดมี T I O N นะคะ มักจะเป็น noun N E S S นะคะ ก็เป็น noun นะคะ คำต่อไป sensitive นะคะ sensitive เป็นคำชนิดไหนเอ่ย สิ่งที่สังเกตคือคำว่า tive T I V E นะคะ ตัวนี้นะคะจะทำหน้าที่เป็น adjective นะคะ เป็นคำคุณศัพท์นะคะ แปลว่าอ่อนไหวนะคะ ถ้ามี T I V E นะคะ มักจะเป็น adjective นะคะ ต่อไป important นะคะ important เป็น noun verb adverb หรือ adjective คะ มีคำว่า ant นะคะ มีตัว ant นะคะ จะบ่งบอกถึงว่าเป็น adjective นะคะ คือ important นะคะ แปลว่าที่สำคัญนะคะอ่า ant นะคะอ่าเป็น adjective นะคะ ต่อไปคำที่ ห้า นะคะ finalize นะคะ finalize นะคะ ที่สังเกตก็คือเป็น I Z E นะคะ I Z E I S E พวกนี้นะคะ จะบ่งบอกว่าเป็น verb นะคะ เป็น verb นะคะ คือแปลว่า finalize เนี่ย แปลว่าทำให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ หรือว่าหรือแปลว่าสรุปประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ terribly นะคะ terribly นะคะ terribly นะคะ ข้อสังเกตนะคะ คือตัว I B L Y นะคะ ตัวนี้นะคะ บ่งบอกถึงเป็น adverb นะคะ แปลว่าแย่นะคะ terribly นะคะ ก็คือแปลว่าแย่ เป็น adverb นะคะอ่าต่อไปนะคะ friendship นะคะ ข้อสังเกตคือตัว ship นะคะ S H I P ship นะคะ เป็น อะไรเอ่ย เป็นคำนามนะคะ friendship ก็คือมิตรภาพนะคะ มี ship นะคะ แปลว่ามักจะบ่งบอกว่าเป็นคำนามนะคะ ต่อไปนะคะ patient นะคะ patient นะคะ สิ่งที่บ่งบอกคือตัวนี้ค่ะ e n c e นะคะ คือเป็น noun อีกแล้วค่ะ patient นะคะ แปลว่าความอดทนนะคะ ความอดทน patient นะนะคะ ต่อไปค่ะ สี่คำสุดท้ายนะคะ lonely นะคะอ่าข้อสังเกตคือ ly ใช่หรือเปล่านะคะ ปกติแล้วเนี่ย ly เนี่ยถ้าลงท้ายด้วย ly มักจะเป็น adverb นะคะ โดยส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็น adverb แต่ในส่วนของคำว่า lonely เนี่ยนะคะ มันจะเป็นข้อยกเว้นนะคะ ตัว lonely เนี่ยจะเป็น adjective ถามว่าเราจะรู้ได้ไง ต้องจำเอานะคะ lonely เป็น adjective นะคะ แปลว่าเหงาแปลว่าเหงานะคะ แต่โดยส่วนมากถ้าลงท้ายด้วย ly มักจะเป็น adverb หมดนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นข้อยกเว้นนะคะ ต่อไปนะคะ arrival นะคะ arrival นะคะตัว al เป็นตัวบ่งบอกหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วนะคะไม่ใช่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น al เนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็น adjective แต่คำว่า arrival เนี่ยเป็นข้อยกเว้นเหมือน lonely เลยนะคะ ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นคำนามนะคะ แปลว่าการมาถึงนะคะ แต่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดคำที่ลงท้ายด้วย al มักจะเป็น adjective นะคะ มักจะทำหน้าที่เป็น adjective ต่อไปค่ะ colorful นะคะ colorful นะคะ ตัวนี้นะคะสิ่งที่บ่งบอกก็คือตัว full f u l full นะคะ ว่าเป็น adjective นะคะ colorful นะคะ แปลว่ามีสีสันนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ facilitate นะคะ facilitate อ่าสิ่งที่บ่งบอกคือ ate นะคะ ate นะคะ ถ้าลงท้ายด้วย ate นะคะ จะบ่งบอกถึงว่าเป็น verb นะคะ เป็น verb facilitate นะคะ แปลว่าแบบอำนวยความสะดวกนะคะ แบบทำให้ง่ายอย่างเงี้ยนะคะ เอาละค่ะ จบลงแล้วหวังว่าทุกคนนะคะจะตอบถูกกันหมดเลยนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าเกิดยังงงๆอยู่นะคะ ลองกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับตัวแบบทดสอบนะคะ ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ